หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เล่าถึงจิตอัศจรรย์ของท่านกอเขาสวนหลวง สนิทใจได้ด้วยธรรม สายสัมพันธ์ในธรรมของท่านมิได้จำกัดในหมู่เพื่อนบรรพชิตเท่านั้น มีฆราวาสจำนวนมาก ที่สนใจประพฤติปฏิบัติธรรม และสำหรับผู้ที่มีความมุ่งมั่นจริงจัง ไม่ว่าเพศภูมิใด ย่อมประจักษ์ผลแห่งธรรมภายในใจขึ้นเป็นลำดับลำดับไป นักภาวนาหญิงหรือชายนั้น จะให้เหตุผลแตกต่างกันหรือไม่ อย่างไร หลวงตาท่านเคยได้ให้เหตุผลว่า การปฏิบัติไม่มีเพศ เรื่องมรรคผลนิพพานแล้วไม่มีเพศ เหมือนกับกิเลสไม่มีเพศ มีได้ด้วยกันทั้งนั้น ความโลภก็มีได้ทั้งหญิงชาย ความโกรธ ความหลง ราคะ ตัณหา มีได้ด้วยกัน มัชฌิมาปฏิปทา จึงมีได้ทั้งหญิงทั้งชาย เป็นเครื่องแก้กิเลสทั้งหลาย แก้ได้ด้วยกันทั้งนั้น ด้วยอำนาจความสามารถของตนแล้ว มีทางหลุดพ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้ เมื่อโอกาสอำนวย ท่านจะไปเยี่ยมเยียนถึงสำนักปฏิบัติธรรมเหล่านั้นเสมอ เช่นสำนักชีบ้านห้วยทราย ของคุณแม่ฉีแก้วเสียงล้ำ สำนักปฏิบัติธรรมเขาสวนหลวง ของอุบาสิกากีนานายน ในตอนนี้จะขอเล่าถึงตอนที่ท่านแวะเยี่ยมสำนักปฏิบัติธรรมเขาสวนหลวง ดังนี้ ท่านเคยได้ยินกิตติศัพท์ ชื่อเสียงของคุณยายกอเขาสวนหลวงมานานแล้ว ว่าเป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ควรแก่การเคารพกราบไหว้ แต่มีข้อประหลาดใจอยู่อย่างหนึ่ง คือเขาว่ากันว่า คุณยายเป็นคนไม่เอาพระ คือไม่ต้อนรับพระ สิ่งนี้จึงทำให้หลวงตาอยากรู้ว่าเป็นจริงหรือไม่ หรือว่ามีเหตุผลด้วยประการใดกันแน่ เพราะหากเป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบจริงๆแล้ว ลักษณะเช่นนี้ ไม่น่าจะมีทางเป็นไปได้ ท่านจึงไม่อยากเชื่อข่าวลือนี้นัก ด้วยเหตุนี้เอง เมื่อมีจังหวะ มาถึงในคราวท่านมากรุงเทพ เพื่อดูแลอาการอาพาธของท่านเจ้าคุณ พระธรรมเจดีย์ ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่านเอง ที่โรงพยาบาลศิริราช เมื่อได้โอกาสอันควร ท่านจึงได้ไปเยี่ยมเยียนคุณยายกอ ถึงสำนักเขาสวนหลวง จังหวัดราชบุรี ด้วยตนเองเลยทีเดียว พอเข้าไปถึงสำนักเท่านั้น ไม่นานก็มีเสียงระฆังเคาะดังกังวานขึ้น เรียกให้สตรีนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย พากันหลั่งไหลมากราบท่าน และให้การปฏิสันถานต้อนรับเป็นอย่างดี โดยมีคุณยายกอเป็นหัวหน้าอยู่ณที่นั้นด้วย หลังจากสนทนาพูดคุยกันได้ไม่นาน คุณยายกราบอาราธนานิมนต์ให้หลวงตา แสดงธรรมแก่เหล่าอุบาสิกา นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ท่านจึงแสดงธรรม เน้นเรื่องจิตภาวนาเป็นสำคัญ ทราบว่า หลังการแสดงธรรม คุณยายถึงกับประกาศขึ้นด้วยความอาถรรพ์ในธรรมปฏิบัติ ของคุณยายเอง แก่บรรดาลูกศิษย์ในสำนักว่า ธรรมที่ท่านอาจารย์ได้แสดงให้พวกเราฟังนั้น สามารถยึดถือเป็นหลักประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้อง ไม่มีผิดพลาดแม้เปอร์เซ็นต์เดียว เหตุการณ์ครั้งนั้น เป็นที่ประจักษ์แก่ตัวท่านเอง ดังคำกล่าวที่ท่านเล่าให้ผู้มากราบเยี่ยมคณะหนึ่งฟังว่า ที่ว่าคุณยายไม่ต้อนรับพระนั้น หมายถึง พระประเภทโกโรโกโส ไม่ได้เรื่องราวต่างหาก แต่ถ้าเป็นพระ